แม่นมันคือเต็มวะ โอ้ ยังบ่เต็ม เอาละครับ บาดนี้พี่น้องครับ
เอาได้ท่าอยู่ ท่าของอยู่
อันนี้คือเฮาเตรียม
อย่าพอไทย
เตรียมที่สิเฮ็ดหยังนี่
ฮะ
ลวก ลวก
เตรียมที่สิลวกบ่
อย่าเพิ่งเดือด อย่าเพิ่งเดือด เอาใส่เลย ใส่เลย
เอาเลย
ใส่ เอาปุ๊ลงไป
อย่าเพิ่งเทน้ำเด้อ
โอ้ เอาเกลือ ต้องเอาเกลือใส่น้ำใหม่ก่อนบ่
แม่น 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 แม่น
เพื่อความนัว
ให้มันหัน ให้มันหัน
มันจะหัน
อ๋อ ให้มันหันอีก หันซ้ายหันขวา
เอาเลย เอาเลย นี่ เอาเลย เดี๋ยวครับ วันนี้ครับ กินเมนูก้อยต่อหัวเสือ อ้ายคำจันทร์ครับพี่น้อง ได้เวลาปรุงแล้วครับอันนี้
โอ้ย หิวดิ
ลวกซะก่อน ลวก
หิวดิ
นั่นแหละ
ให้มันแข็ง
นี่ดีจ้ะ
โอ้ จะเป็นลวดลาย
โอเค ต่อไปครับ
หากินยาก
เอาพี่น้องครับ ได้เวลาทำอาหารแล้วครับ
น้ำโปรตีนมันได้
น้ำโปรตีน
โอ้ย น้ำมันเนี่ยเอาไปซด
น้ำนัวมัน
น้ำนุ่ม
น้ำนัว
ซดได้บ่ฮะ เอาไปซดได้บ่
มันกระจาย
ได้ครับ ได้ เอาแม่เจ้าลองแม่เจ้า
มันกระจืดกระจาง
เอาซดมา เอาเครื่องปรุงใส่ตัว เฮาก็เฮ็ดคือกันกับซั่วนี่ตัว
ผักแพวเนาะ
แม่น
ผักแพวใส่กับแม่นซั่วเลยแล้วนี่ อุ้ย หอมขนาดนี้
หอมมาเลยครับ
โอ้ หอมไข่ใบหูดเลย
หอม หอม หอม
หึ
โอ้ เกือบเต็มกะละมังเลยฮะกู
โทรเฟซบ่ได้บ่
ข้าวคั่วหัวหอมใส่เข้าไป
บ่าวเต๋อครับนี่ สุดยอดครับนี่
หอมบ่
ต้องซิมไงบ่าวเต๋อนี่ เอาสักตอนสองตอนเหนียว
เอาลองมึงดู
เอาไหมเจ้า
โจ้ เอาถุงมาโจ้
พี่น้องนี่นี่
เอาถุงมา
ทำไงดีกว่า เออ
โอ้ มันตายไปแล้วได้บัดนี้
ระวังเด้อ ระวังเลย
แซ่บแซ่บ
ซิมอะไร
ถ้ามันยังยึกยังยัก
เออ
อยากกินต่อเด้อ
แซ่บ
มันสิคัน
เอาข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวมาใส่เลยนะ
ค่อยๆ ซะก่อน
มันลายๆ ไว้ทอดใส่ไข่นะ
โอ้ มันสิยังบ่เอ่ย
แบ่ง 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 แบ่งไปรถ
โอ้ ถ้ามีก็กินบ่เบิด เวลาเอาใส่ข้าวหอมไป
เออ
ตายเลยได้นี่
เอาข้าวจ้ำเนาะ อุ้ย เอาข้าวเหนียวมานะ คืออยากแท้บัดนี้ หิวขนาด
ซ้ำนี้เฮา
เอาเลย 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 นี่พี่น้องครับ เมนูเด็ดครับนี่
ก้อย
ก้อยต่อ แม่นครับ
หัวเสือ
ครับ
มันติงอยู่ ไปกล้าจับได้ มันติงอยู่
อันนี้มันตายเนาะ เออ มันถึงน้ำพอแล้ว
อันนี้มันลวกกันได้ อันนี้
ไอ้ใหญ่ครับ ไอ้กอกครับ เป็นคนปรุงครับ
เนี่ยเส้นในแกงก้อยต่อครับ โอ้ ปลาแดกครับ
ขอพูด
ปลาแดกต้วง
ปลาแดกบ่นี่ บาด นี่ ใส่กับผู้จักเนาะ
สดๆ เลยครับนี่ ยังไตอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ
ต่อบ่นะลูกต่อบ่นะ
ปลาแดกครับนี่ ลูกปลาแดกนี่ ความแซ่บมันอยู่บนนี้
เออ
เออ นี่ครับนี่
ต้องให้มันไต่เยอะๆ
แม่นครับ
หนอน หนอน หนอน
นี่ของแท้ เอาเลยเจ้า เอาปรุงเลย
ควายน้อยเลย
มีอย่างแน่ก็เครื่องปรุงมันนะ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราให้เชฟมือหนึ่งนะครับ จากบ้านบัว ได้มาทำการปรุงต่อหัวเสือนะครับเขาเรียกว่าเมนูก้อยต่อหัวเสือ ซึ่งเครื่องปรุงของเรานั้นก็มีหลายชนิดเช่นเดียวกันครับ
เปิดตัวนี้เปิดเลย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 
โดยเฉพาะถุงหมักพริกนะครับ ต้องระวังเวลาเราแกะยางออกครับ เพราะว่ามันจะดีดเข้าหน่วยตา และทำให้ตาของเรานั้นแสบ นี่คือผงข้าวคั่ว ที่เราจะโรยหวดหัวมัน
ข้าวคั่วพี่เต๋อนี่ธรรมดาไม่ธรรมดานะ
ทำไม
เป็นข้าวคั่วนำมาจากญี่ปุ่นนี่ข้าว
โอ้โห
ข้าวญี่ปุ่นแล้วมาคั่ว
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
ข้าวไฮโซเด้อ
เป็นข้าวคั่วจากญี่ปุ่นที่นำเข้าโดยตรงเพราะเราไปซื้อที่แมคโคร
เขาไฮโซเด้เขาไฮโซเด้
นะฮะ นี่คือบักพริกผงที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าต้องระมัดระวัง
เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บนะ
จะให้มันขู่เข้าหน่วยตา
เฮ็ดแล้วเนาะ
โอ้โห ไม่งั้นคุณจะให้ขี้มูกกึกนะครับพี่น้อง อ๋อตัวคือเป็นตัวแซ่บแต่บันหอมเนี่ยบันหอมข้าวคั่วบะพุ่ม
ครับหอมนะ
เน้นมือเลย
และผงชูรส อันนี้เราไม่บอกกันครับ
ไม่จำกัด ไม่
เพราะถ้าใครชอบอร่อยมากก็ใส่มากนะครับ อร่อยน้อยก็ใส่น้อย แต่ทีมงานบ่าวภูมิใจบ่าวเต๋อนะครับ ใส่กัน
กิน พอดีแซ่บก็พอแล้ว
1 ถุง
มันสิกินบ่อิ่มเหมือนนะ
เอาบ่
เอาเด้อมาดิ
อุ้ยไปอย่างนี่
นี่ใต้ดมๆอยู่นี่
โอ
ปลาแดกโอ้พี่น้องเป็น
้ยของแท้ครับพี่น้องครับ อ๋อถูกคือมาหอมแท้บาทนี้ น้ำลายแตกลักษณะนี้คืออร่อย
แซ่บหลาย
หรือแซ่บนั่นเองครับ ที่สำคัญเราจะใส่ผักหอม เป็นผักหอมที่ปลูกโดยเกษตรกรนะครับ ที่โดนคัดเลือกนะครับ
พวกหน้าบ้าน พวกอยู่หน้าบ้านนี่
เอาบ่ นึกว่าเป็นเกษตรกรที่ต้องคัดเลือกซะก่อนนี่ มันน่าอร่อยเสียจริงครับ เราแทบจะทนไม่ไหว จากเชฟมือหนึ่งของเรา
รอบักนาวเนี่ยต้น
กลิ่นสุดยอดเลยครับพี่น้อง
บักนาวบักนาว บักนาวบักนาวเนี่ย
เราลืมไปคือหมากนาวฮะ
หายังมาปาดเนี่ยโอ้มีแล้วมีแล้ว มันนี่พี่ลูกพี่
อุ้ยพี่น้องเอ้ยหอมเลย
เมื่อนี้ค่อยกินแล้วค่อยกินแล้ว
หอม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 
ผมไม่ได้
ตอนนี้กำลังโซเลกันครับว่าจะเฮาสิใส่อุปกรณ์อย่างเพิ่มเข้าไปอีกครับพี่น้องครับ บ่าวภูมิเราน้ำลายแตกครับนี่
กลิ่นสุดยอดเลยครับกลิ่น
โอ้ยคอยอยากซีมเดี๋ยวค่อยแพ้
อยากซิม
ค่อยซีมไม่ได้ค่อยแพ้เนี่ย
โอ้ยคือมันหอมใช่ไหมนี่ภูมิ
หอมขัดเลย
น้ำลาย
มักนาวมักนาวลงไปให้หอมคักนะเตยนี่
โอ้ น้ำลายแตก น้ำลายแตกครับพี่น้อง
เบิ้ลเข้าไปโอ้โหเบิ้ล บักนาวลงไปในแห้งหอมเอาซิมซิมหมูนุ่เอาจางเอาเค็มเหนียว
เอาไปต้อยไม่ต้อย
เอา
ซิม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 
คนบ่วงสุดได้บ่
โอ้ยบ่าวเตือครับ
บ่วงไม่มาบ่
ผมนี่อดใจบ่ได้ผมขอซิมซะก่อนเด้อนี่พ
เอาบ่าวภูมิเรามารู้เอา
ี่น้องครับ นี่เอา
โอ้หัน
นี่
บ่าวภูมิเราซิมนี่
มันบ่
พี่น้องครับนี่
เอาหนึ่งเนาะ
กินนี่ นี่พี่น้องครับ
เอาเบอร์
นี่พี่น้องครับกินคนหอมเลยครับนี่
เอาลูกเอาลูก
เจอไหน
หวานนี่นะบักนาวใส่ดิ
ปลาแดกพร้อม
จางบอก
จาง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 หลายแหละ ใส่อีกใส่ดิใส่อีกอีกเป็นหนึ่ง
ใช้เวลาเลยพี่ออกสมๆเลย
นี่พี่น้องครับ ใส่บักนาวครับ เพื่อความหอม
ดอน
ความหอม
ดอน
เอาไปเลยครับเกลือเด้อ
ปลาแดกครับเกลือ
ดอน
บรรยากาศสดๆเลยครับ
ขอเกลือดีกว่าเบิด
นี่ บ่น่าเชื่อครับว่ามันเป็นอาหารเมนูชั้นยอด
ถือว่าเป็นเมนูป๊อปปูล่าในช่วงหน้าฝนได้ โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษาครับ
มันจะเป็นหน้าฝนบ่ภูมิ
แม่นครับ
ต่อนี่
เจ้าไปหาซื้อกินเด้อช่วงหน้าแล้งเด้อ ต่อหัวเสือฮะ บ่มี
ไม่มี
บ่มีครับ มีแต่
โอ้ย หอมปลาแดก โอ้ย พี่น้องเอ้ย ใจสิขาด
หอม หอม หอม
ปลาแดกซวง ปลาแดกไอ้ข้าวปุ้นนี่ฮะ
น้ำลายแตกไอ้ตอนนี้ น้ำลายแตก
โอ้ย ข้อยอยากซิมเด้
เอาแม่เจ้า เอาแม่
ไม่ก็อันผมซิมก่อนไหม
ข้อยแพ้ ข้อยแพ้
มาให้ผมซิมเนี่ย ผมสิซิมนี่นะ
เอาแม่เจ้า เอาไหม
โอ้ย
ข้อยแพ้เนี่ยว่ะ
กินแบบพะโล้เนี่ยเอา มึก เออ แหละคือ
พี่น้อง
ยังจางอยู่บ่ ยังจางอยู่บ่
ซิม อันนี้ขออนุญาตซิมด้วยครับเด้อ อย่าว่ากันทั้งนั้นที่
บ่าวเต๋อซิมพี่น้องครับนี่ เต็มบ่วงครับ
คำปุ่ม คำปุ่มนะ
ซิมสามคำเนี่ยหมดหม้อ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
เป็นไง
ส้มบ่
จิ้ม แซ่บ รสชาติมึงจิ้มรสชาติซะก่อน
แซ่บแล้ว
โอ้ แซ่บ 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
บ่าวเต๋อครับ เมียโทรนำเจ้าเด้าเมือ
บ้า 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 ตายเป็นตาย
ผมกินเนี่ยว่ะ ผมแพ้เนี่ยว่ะ
แซ่บมาก
ซิมนี่ว่ะ ให้ผมลองชิมก่อนมันเป็นอะไร
ข้าวเหนียวมารอบวง
น้องนี่ เพื่อความแซ่บครับ
เอาแล้วบ่นี่
เอาเลย จัดเลย
โอ้ย อยากซิมได้ดิ
นี่ มันแซ่บหม่องข้าวล้นนี่แหละพี่น้อง
นี่แหละ
ข้าวล้น เริ่มเลยครับพี่น้อง
เอากินกับข้าวบาดนี้ น้ำลายแตก แซ่บปานหยังครับ ปรุงรอบสองอีก บ่ได้ธรรมดา
เอาแล้วบัดนี้บ่ซิมมาแล้วบัดนี้ คอยตักใส่จานอย่างเดียวแล้วบัดนี้
มา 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 เอาเข้ามาแล้ว
แซ่บแล้ว
เข้ามาแล้ว
พูดไป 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 พูดบัดนี้
ย้ายบ่
ย้าย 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 ย้าย
บ่ย้ายแล้ว อยู่พุ่นบ่มีกลิ่นเนาะ
โอ้ พูดไป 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 เอาไป
น้ำลาย
มันเปียก มันเปียก
เอานี่ก็ได้ บาย
พี่น้องครับ แนวแซ่บมานี่ครับ ต่อหัวเสือมานี่ครับ มากินกันนะครับพี่น้อง แนวหากินยาก
โอ้ย ผักอันกินกับก้อยกับลาบเฮาเลยสะ
มีแล้วดึก พอ พอ ไว้ยาย
โอ้ย บ่าวภูมิเอ้ย
ไป บ่าวเต๋อเมือ
เมือนะ เอาถือจานเมือเลยนะ นี่พี่น้องข้าวเหนียว
จก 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 จกข้าวเหนียวฮะ
มันต้องอย่างซี่
แบ่ง แบ่งปัน
ข้าวเหนียว จกข้าวเหนียวใส่ บายข้าว
เอา จัด แบ่งเลย สามจานเลย
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ
อย่าไปจับเอาเด้อ ซดเอาได้
ไหนๆ ยกไปพุ่นบ่ หรือกินอยู่นี่
เอาเลย เรียกกันเลยดิ เรียกมา เรียกมา เรียกมา
บอกเลยมันเฮี้ยกันนี่หว่า มันเฮี้ยกันนี่
เอาเนี้ยไปนะ
บักถั่วอยู่เฉย
ถั่วในตู้เย็นเอาไปล้าง
โอ้ มาเลยกว่า
คอยนั่งครับพี่
มาแล้ว เอาแม่ เออ หามบอก กำลังบอกเขาบักถั่วอยู่ในตู้เย็น
โอ้ย
พี่น้องครับ ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ กับทีมงานครับ
ต่อหัวเสือนี่
ต่อหัวเสือ ก้อยต่อหัวเสือครับนี่
เสียงสงสัยจะเหมาคนเดียวเลยนี่
เงาพี่น้อง
สงสัยจะเหมาคนเดียวนะครับ
แซ่บที่
เอาสิ ต้องขออนุญาตเพิ่นซะก่อนครับพี่น้องครับ อายเราหลายคนนี่ ผมบอกวิธีลองเอาข้าวเหนียวซะก่อน เป็นจังไดล่ะเนาะ ข้าวเหนียว
เอามาเลย มาเลย นี่พี่น้องครับนี่ อันนี้มัน นี่บาตอนี่ อันนี้คือแบบ มันสุกแบบเพิ่มๆ เนาะ
พอดี
พอดีเนาะ น้องนี่ ชิมด้วยคำแรกนี่
อื้อหือ อื้อหือ
นี่ อันนี้มีของจริงนี่
แซ่บ
กิน ออกไปหมดอัน
เอาไปไหน เอาไปไหน มา
มา ได้
มา
เพราะว่ามี
เราจะเขาจับ
มา เดี๋ยวกินเลย
กินเดี๋ยวเขากินน้อยก่อน ไม่ใช่เดือ
เจ้ากินละ
รสชาติแบบสุดยอด มันนัว มันแซ่บ
พริกกัดมันหมดแล้วนี่บ่
กัดมาแล้ว
เอาค่ะ โตทั้งเทิงฮ้อน โตทั้งลุ่มค่ะเย็นเด้อ
เอาเลยนี่ เอาเลย กินเลย
เอาโลด
แซ่บโลด ให้มันแซ่บ
แซ่บ เอาเลยบ่วงเนาะ
สด สด สด
เอา
จะจางจะเค็มเนี่ย ซิมบ่ได้ยังวะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
แซ่บโลด แซ่บเหนียวเนาะ เออ
ปากมีแล้ว
ขนาดนี้น้องเอง
น้องครับ
ซุปแบบใหญ่
กัดกับพริกใส่น้ำพุ
ครับ โอ้ ครับ
ครับว่ะ เข้ากับบรรยากาศขนาดนี้ ข้าวเหนียว
เอาเมื่อกี้นี้
นะ คนกันมากิน
เหลือสองคนเจ้าเหลือจะรถไหน มันไม่รู้เพิ่ม มันไม่เจอ มันมี
ปลาไปโดนครับ ฮ้อน เผ็ด เอาได้นี่ นอน เอาเจ้านี่
พริก บักพริก
พี่น้องนี่สุดยอด แซ่บ แซ่บ
แซ่บ บ่ต้องล้าง ผักเขาอยู่หน้าเฮือน
เมียโทรนำก็บ่เมือ
บ่เมือแล้วเนาะ มันแซ่บเนาะ
เป็นไงบ้างผม
เผ็ด แซ่บ
แซ่บบ่ เอาดู เอาดู จำดู จักคำดู
บ่แซ่บสิ บ่แซ่บจะบ่ได้กินดอก บ่แซ่บจะบ่ได้กินดอกสิ
บ่แซ่บ
เจ้าบ่ต้องกินดอกสิ
เจ้าบ่ต้องกินของข่อยดอก
เอาดูนะ กินให้มึงดู แซ่บอยู่บ่ โอ้ คือเผ็ดแท้ ว่าคือบอกหาปิดปากไว้อีก
โอ้ ได้การ
ได้การ
สุดยอด
นี่คนไปเอาครับนี่ คนนี้ครับ ไปเอา คนไปเอานี่ ต้องยอมรับได้ว่าฝีมืออีหลี นี่คนหนึ่งครับไปเอา ทีมงานจวดจ้าดครับ โอ้ เผ็ดขนาด
เขาให้เอาบ่วง เขาไม่ให้จ้ำ เขาให้ตักเอาเลย
พี่น้อง
บ่วง
เออ
มันบ่ธรรมชาติ เอาแบบ
เออ
โอ้ย
มันบ่คือก้อยซี้น
เนาะครับ
โอ้ บักพริกนี่เผ็ดเนาะ ผู้ใดปลูก ปั่นเสริมขึ้นมาแล้วครับ ได้ผู้ใดมาเข้ามาตีกัน เพิ่นว่าตักเอา เพิ่นว่าซ้อน
แซ่บ แซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาลองเบิ่งดูนี่
ก้อยต่อนี่หากินยากเด้ ก้อยต่อ ส่วนหลายคนซื้อไปกินนี่เป็นขั่วกับทอดเนาะ ก้อยต่อนี่ยาก หากินยาก
เจ้าหน่อยพาไปก้านกบ ตาคำจันทร์นั่งพาไปก้านกบ
นี่บ่เบียร์
โอ้ เผ็ดขนาด พริกหยังมาเผ็ดแท้
คนหนึ่ง คนใส่ คนใส่
โอ้ย เผ็ด
เสร็จแล้ว
นี่พวกนี้เขาบ่ย่านเผ็ด
โอ้ เผ็ดขนาดอ่ะ
เผ็ด
เอาเว้ย
เอาเว้ย
โอ้ย
ต้องตามที่ชอบแดงมากินน้ำเนี่ย ในการ
ก่อน เฮ้ย เอาจะทำอะไรตอนนี้
มา
หมดเลย หมดเลย เข้ามา เข้ามา
พริก
อู้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อันนี้แม่มันเต็มเลย
เต็มเลยวะ
เต็มเลย
ไอ้กูกินเดียวเองไอ้กู
เฮ้ย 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 ใคร มือใครนะ
เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม ตักพะโล้เลย เออ ช้าๆ เด้อ
โอ้ เผ็ดขนาด
โอ้ พี่น้องครับ เอาไปเจ้า ไอ้เบิร์ดอันนี้ดิ คำหนึ่งเลย คำหนึ่งก่อนดิ อันนี้ อันนี้ เร็วๆๆ เลย
โอ้ย เผ็ด โอ้ อีเบะเอ้ย
โอ้โห เอา บอกเธอเจ้า ขอแน่
ปากเบอร์เขาบอกอะ
ทำความตุ้ยเอา โอ้ พอเราค่อยสมัยละ ติดเครื่องมาดิ
ยกโป้เลย บอกเลยครับว่า ต่อหัวเสือ
แม่กินกับปลาที่
เป็นเมนูซิกเนเจอร์ที่อร่อยมากๆ คุณต้องได้กิน
บ่ อันนี้
คุณต้องได้ชิม คุณต้องมาที่นครพนม และทีมงานบ่าวภูมิใจนะครับ แม่โขงออนทัวร์ บ่าวเต๋อเลาะเซาะแซบ แซ่บ และทีมงานที่ไปเอามาทั้งหมดเลย
สาเหตุที่จุดก็คือมันใกล้เฮือนคนครับ ก็เลยต้องจัดการอย่างนี้เนาะ บ่าวเต๋อเนาะ ครับ เอามือซุ่มพอดีครับ
โอ้ ฝนก็มาบัดนี้
แม่นครับ ฝนมาครับ
พี่น้องเอ้ย ฝนก็มาอีก ทีมงานเอาต่อครับนี่ มันหยังพู มันไหม้ลงมาบ่ ต่อหัวเสือพี่น้อง เพิ่นมาเอาออกให้ครับนี่ เพราะว่ามันอันตราย
บ่าวเต๋อก็คือของเจ้าเลี้ยงต่อเนาะ
เลี้ยงต่อไว้ เอาไว้ให้ทีมงานอันเคอรี่ ทีมงานอันแฟตนะ มาขอดวงขอพรหั้นนะ
ทีมงานเบ็ดก็มี
อย่าพยายามใส่หน้าจอเด้อ อย่าใส่หน้าจอเด้อ ใส่หน้าจอ
ลงมาแล้ว ลงแล้ว
มาครับพี่น้อง ตอนนี้หล่นแล้วครับ หล่นแล้ว หล่นแล้ว
จะเปิดแฟลชเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันไหลเด้อ ไปย่างเลย เออ มันจูดเอาได้บัดนี้ นี่จับเอาละ นี่นะ แต่ละชั้นนะ ออกมาแล้วภูมิ
แม่มาอยู่หลังเนาะ ทางหลังเนาะ เนาะ
ฝีมือขนาด
ดับไฟด้วยครับ
ถ้าเป็นไปได้ครับ เอาแล้วนี่ จุดมาเลยพี่เต๋อ ยังเข้าเครื่องนะ
ได้ใส่ไฟเจ้าโคตร
เบิดแล้วบ่ไฟฮะ จกไปในเบื้องฮะ
ระวังมือตัวเด้อ ระวังมือเด้อ ระวัง
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ต่อหัวเสือนี่ อ้ายเพิ่นมาเอาให้ได้นี่ เพราะว่าหยัง ถ้าบ่เอาออกนี่ อันตรายครับ มันใหญ่นับมื้อครับ นับมื้อมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เด้ เฮ็ดแบบนี้เนาะครับเนาะ วิธีเอาเนาะ
ฮังนี่ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าลูกมันเต็มเนาะ นางมันนะ
บ่เต็มบ่
บ่เต็มบ่ ต้องอีกประมาณปลายเดือนเนาะ สิ้นเดือนเนาะ เดือน 9 เดือน 10 พอเข้า
หมดแล้วนะคะ หมดแล้ว ยังน้อยเดียว
เด้ เด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป้องกันปลอดภัยไว้ก่อนครับนี่ ไม่แนวอื่นหรอกครับ ปลอดภัยไว้ก่อน
เหยียบทาง
เพราะว่าหยัง
ผมมาเบิ่งนี่
ย่านเป็นอันตรายต่อคนที่มาเฮือนโดยที่เขาบ่ฮู้นะ
ว่ามันเสียว เพราะว่าจุดที่เจ้าเลี้ยงต่อไว้เนี่ย แม่นเคอรี่เอาของมาฝากไว้นะ
เออ
หลังตู้แอร์พี่น้องอยู่นี่ นี่ครับนี่ ยังบ่เต็มเนาะ ยังบ่ถือว่าบ่หลายเนาะ หลายเนาะ ยังค้างอยู่บ่าวเตย
มันกำลังสร้างเนาะ
ยังกำลังสร้าง
กำลังสร้าง
ยังค้างอยู่ โอ้ นี่ครับนี่ ดับแนวบ่าวเตยนี่ มื้อนี้ ดับแนวนี่ คนลาวไปดองเหล้าไว้นี่
แม่มันนี่บ่
คนลาวกับม้งมักไปดองเหล้า แม่มันนี่ ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
ไปใหม่
ไปใหม่มัน
พอได้กินเนาะ นี่แหละวิถีชีวิต
มา
ฝนบ่ ไอ้ส่องไฟใส่อันห้างนี่ได้ไหม โอ้ พี่น้องเอ้ย มันมีหลายเติบอยู่เนาะ นี่ นี่ นี่พี่น้องนี่ ตัวต่อ ตัวต่อ ต่อหัวเสือ ต่อหัวเสือครับ นี่ อ๋อ นี่ บ่าวภูมิเอ้ย
ครับ
เอาไปยังไงกินเหรอ
ลาบก้อยครับ
ก้อยเนาะ ก้อยเนาะ โอ้ ได้การเลย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแรกผมไปเดินลูกครับ
เอาไปโลดแล้ว
ส่องให้ส่องส่องเห็นนี่
เอาไปโลดเลย
ส่องให้ส่องส่อง
<laughs> ฮังกู นี่คือฮังมัน เบ็ดเสร็จได้เท่านี้ละ เอา พี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อ บัดนี้ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเอาออกให้เนาะ มันเป็นอันตรายเด้
ทีมงานบ่าวไทยบ้านบัวครับ
บ่าวไทยบ้านบัว นี่โตมันนี่บ่าวภูมินี่
คนมาพอดีพี่น้องเอ้ย ไป
ไป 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 ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ของแซ่บ ขออนุญาตกินข้าวคักๆ ส่วนเนี้ย จั่งพ้อกันวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขสบายดี ปะโลงโปงเปง
จวด
จวด <laughs> สวัสดีครับ